โรงเรียนบ้านนาเวียง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ตั้งอยู่ณบ้านนาเวียง หมู่ที่เจ็ด ตำบลนาเวียง อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร บนเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ สองงาน เก้าสิบหก ตารางวา ซึ่งได้มีการพัฒนาอาคารเรียนและสภาพแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง อักษรย่อของโรงเรียน นอหนู จุด วอแหวน จุด สีประจำโรงเรียน สีชมพู ขาว คำขวัญของโรงเรียน วินัยดี มีคุณธรรม นำวิชาการ ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต หมายถึง ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสืบสานงานอาชีพ อัตลักษณ์ ปฐมวัย ยิ้มง่ายไหว้สวย การศึกษาขั้นพื้นฐาน รักหอไตร ใส่ใจงานอาชีพ ปัจจุบันมีนายเศรษฐการสุภารี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเก้า คน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนจำนวน สิบเอ็ด ห้องเรียน มีหมู่บ้านในเขตบริการ สาม หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านนาเวียงหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่เจ็ด และบ้านนาเวียงน้อย หมู่ที่หก โรงเรียนบ้านนาเวียง จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างคนดี คนเก่ง ให้มีทักษะที่หลากหลาย และมุ่งเน้นให้ผู้เรียน มีความประพฤติดี มีคุณธรรม ดำรงตนอย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านนาเวียง บริหารจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านนาเวียง จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ใช้คุณธรรมนำเทคโนโลยี มีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งสู่สากลบนพื้นฐานความเป็นไทย ใส่ใจสืบสานงานอาชีพ โรงเรียนบ้านนาเวียง มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ให้มีสมรรถนะ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ดังนี้ หนึ่ง จัดให้มีการบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นครูผู้สอนให้ตั้งคำถาม ชวนให้ผู้เรียนช่วยกันคิด กำหนดภาระงานจากสถานการณ์ในชีวิตประจำวันให้ผู้เรียนร่วมกันค้นหาคำตอบเป็นกลุ่ม แล้วลงมือทำงานจนสำเร็จ มีการนำเสนอความคิดเห็น และสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ร่วมกัน สอง การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้วยการให้ผู้เรียนทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในโรงเรียน เช่น การปลูกผัก การทำอาหาร การทำงานศิลปะ การแสดงบทบาทสมมุติเป็นต้นส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้จากการวางแผน แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ สามารถประเมินผลการปฏิบัติงานของตนเอง และนำไปปรับปรุง พร้อมทั้งนำเสนอผลงานต่อผู้อื่น ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนรู้ถึงความต้องการ รู้จุดเด่น จุดด้อยของตนเอง สามารถค้นหาข้อมูลจากแหล่งใกล้ตัว และเลือกใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ช่วยให้คิดตัดสินใจแก้ไขปัญหาง่ายๆด้วยตัวเองได้ แสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สอง จัดโครงการเพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้แก่ การจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน วันสำคัญทางศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนบ้านนาเวียงกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรัส การนำนักเรียนได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทุกระดับชั้น กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ประเพณีวัฒนธรรม และธรรมศึกษา ตลอดจนได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะด้านต่างๆอย่างหลากหลาย เช่น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหกนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติ จนได้รับรางวัลเหรียญทอง สิบสอง รายการ เหรียญเงิน หก รายการ เหรียญทองแดง หนึ่ง รายการ รวมทั้งสิ้น สิบเก้า รายการ ทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนทำงานเป็นกลุ่ม มีการแต่งตั้งคณะทำงาน ดำเนินกิจกรรมตามแผนที่วางไว้ พร้อมทั้งรายงานผลการปฏิบัติงานให้ผู้อื่นได้ทราบ สี่ ปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยสอดแทรกกิจวัตรประจำวัน เพราะการศึกษาอยู่ในกิจกรรมต่างๆของชีวิต ช่วยให้ชีวิตเป็นอยู่ได้ด้วยดี ครูสร้างระบบวิถีชีวิตที่ดีงาม ทำให้ชีวิตเป็นการศึกษา เริ่มจากกิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธงในตอนเช้า การเคารพธงชาติ การร้องเพลงชาติ การสวดมนต์ไหว้พระ การเรียน การทำกิจกรรมต่างๆ การปฏิบัติตามข้อตกลง ระเบียบ ข้อบังคับของโรงเรียน การดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเอง การรักษาความสะอาด การเล่นแบบมีกติกา ไปจนถึงการให้บริการผู้ใหญ่ การทักทายสวัสดี การทำความเคารพผู้ใหญ่ ดังคำขวัญของโรงเรียนบ้านนาเวียงที่ว่า วินัยดี มีคุณธรรม นำวิชาการ จากความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษา และความตั้งใจเสียสละของคณะครูบุคลากร และนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านนาเวียง ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติหลายรายการได้แก่ ได้รับรางวัลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้คะแนนอันดับหนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ด้วยคะแนน เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง คะแนน ระดับ สอง เอ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ได้รับการรับรองการประกันคุณภาพการศึกษาภายนอก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลงานดีเด่นที่ปรากฏแก่ผู้เรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขัน จิตรกรรมเทคนิคผสม มิกมีเดีย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพลายเส้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขัน การสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น comic strip รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น comic strip ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอ Presentation ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขัน เรียงร้อยถ้อยความ การเขียนเรื่องจากภาพ รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันการวาดภาพระบายสี รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันการต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำคมเดิม รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขัน เรียงร้อยถ้อยความ การเขียนเรียงความ รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อน ประเภท ร่อนนาน ปล่อยด้วยมือ รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อน ประเภท ร่อนนานยิงยาง และรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขัน อัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้น ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ทั้งชุมชน ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียน มาเป็นแกนหลักในการพัฒนา ส่งผลให้เกิดความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วน ทำให้โรงเรียนบ้านนาเวียง สามารถพัฒนาการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ